สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ประเทศนอก มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้วิธีการแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้รสแซ่บๆฝีมือของยายฝีมือของยายสีครับ อันนี้หน่อไม้ต้มแล้วเด้อครับเด้อต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็น้ำย่านาง น้ำย่านาง อันนั้นจะตำพริกบ่ยาย
ใช่ตำพริกใส่
อืมตำพริกข้าวเบื่อบ่ข้าวเบื่ออยู่นี่เนาะ
อืม
ข้าวเบื่อกับน้ำย่านางนี่แกงหน่อไม้แซ่บๆครับรสเด็ดรสเด็ด ใส่ลูกโดดด้วยครับ ลูกโดดด้วย
กะล้อเหรอ
หืม
ใส่พริกกะล้อตำพริกเด้อนี่ตำพริกใส่แกงหน่อไม้อืม
ใส่ลูกโดดลงมายังไอ้ตำพริกใส่บ่
อืม
ตำพริกใส่ด้วยครับ ใส่ลูกโดดด้วย
ตำได้ดอกมันเผ็ด
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ เมนูตอนเย็นครับ เมนูตอนเย็น กินข้าวแลงครับตำพริกใส่ครับ แล้วก็น้ำย่านางตำจะกับข้าวเบื่อเลยครับ เทลงเลยครับ เทลงหม้อเลย หม้อยังไม่ได้ค้างครับเทเทคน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 
ปรุงหม้อก่อน
คนให้เข้ากันไม่ยัง
ใส่เห็ดน้ำเด้อ
อ้าวใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดด้วยครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
เป็นตาแซ่บเด้อ
เห็ดไปหาเมื่อเช้านี่ครับ เห็ดออกลายแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดหน้าแร่บ่เห็ดลังแร่ เห็ดกอ
อ่ะเสียบตั้งหม้อเลยได้บ่าเนี่ยตั้งไผ่เลย
ไปตั้งหม้อครับตั้งหม้อ
ตั้งไผ่เลยเด้
ตั้งหม้อตั้งหม้อ ใส่เรียบร้อยแล้ว ชูรส ยังไม่ได้ใส่บ่ชูรส
ยังเดี๋ยวสิปรุงด้วยนี่ ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก
ใส่ปลาร้า ปลาแดกบ้านห้ามันนี่ละ เอ็ดเองเด้อปลาแดก
ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องบัดนี้ แล้วก็คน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 
ก่อนก่อนถ้ามันเดือดก่อน
เอาปิดหม้อปิด ปิดหม้อ รอน้ำเดือด เหลือแต่ชูรสบ่ยายไม่ใส่อะ
อืม ชูรสตัดแล้วจอนสุกก่อนใส่ผงชูรส
รอน้ำเดือดครับรอน้ำเดือด เดือดเดือดเดือดให้เห็ดมันยุบครับ โอ้ย ไม่ร่วงไม่ร่วงครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดรอน้ำเดือด ก็เตรียมผักอีตู ครับเตรียมผักอีตูมาใส่น้ำครับ
ผักใส่แง่งหน้า
เนาะ
กับผักใส่แง่งหน้า กับผักอีตูกับผักใส่แง่งหน้า ใส่น้ำสิบหลายไปได้
รอน้ำเดือดกันเบิกครับหนึ่งเฮ็ดก็มีครับ หนึ่งเฮ็ดก็มี เฮ็ดไปหามาคนนึ่งไว้ นึ่งไว้นึ่งไว้ นี่ก็เตรียมผักอีตูกลิ่นหอมฉุนเลยครับ น้ำยังไม่เดือดครับ ไฟมันไม่แรง แล้วก็คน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 
เดี๋ยวเขาเบิดติดก้น
น้ำยังไม่เดือดมันติดหม้อเลยมั้งนะ ใส่เครื่องหมดแล้วครับครบหมดแล้ว รอแต่น้ำเดือดครับ รอน้ำเดือดรอน้ำเดือดเติมน้ำอีก เติมน้ำอีกน้ำมันแห้ง
มันน้อยโพด
แต่ไฟไม่แรงครับ มันยังบ่โพดยังบ่โพดพี่น้องเอ้ย นี่ก็เห็ดที่นึ่งไว้ครับเห็ดที่นึ่งไว้ นึ่งไว้กิน วางล้อร่ำเรือก็ดูรอบๆบ้านนะครับ รอบๆบ้าน บ้านของคนไกลถิ่น ครับ คนไกลถิ่นกำลังโพดครับกำลังโพด ยังอยู่ครับ ยังนิ่งๆอยู่ นิ่งๆอยู่ เรื่องขาตั้งกล้องครับพี่น้อง ขาตั้งกล้องสำหรับไว้ในเรือนครัว เวลาถ่ายคลิปในเรือนครัว ก็คือสิจบสำเร็จแล้วครับเนาะ มีแต่รอตักไปกินครับ รอให้มันเดือด น้ำเดือดแล้วก็ ตักไปกินนะครับตอนนี้ ตักไปกินตอน ค่ำๆนี่เย็นๆนี่ รอให้มันเดือดมันสุกก่อน เรือนครัวหนังเข้มก็มีครับหนังเข้มนะ หนังเข้มหนังเข้ม
ผู้ ต้มหน่อไม้อยู่เนาะผู้ยังไปถ่าย
อืม
อยู่หม้อ
และระหว่างรอ น้ำเดือดมาดูข้างนอกครับ รอบๆบ้าน นี่ครับรอบๆบ้านนะ ก็มีปลูกผักปลูกอะไรปลูก ต้นอะไรก็ไม่รู้ ผักหวานก็มี ข้างบ้านนะ มอสิดาพลังพลัง อันนี้ลูกอะไร ไอ้ต้นมะกะทันต้นยังก็ มาตอนนี้ก็ต้มหน่อไม้ครับ อันนี้ก็ ต้มหน่อไม้นี่เมนูอีก ต้มหน่อไม้ ไว้กินกับ ป่นปลาดุก ป่นปลาดุก พี่น้องเอ้ย ก็คือที่จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แน่ครับ ส่องน้องใหม่ครับ เพราะเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ